กระผมนั้นบุกไปทุกตำบล ไม่ว่าถนนซอยไหน
อืม
ตอนแรกเกือบจอดแทบถอดใจ ตลอดเหงื่อไหล ก็แล ไอ้เค ชาละวันคนเขาหวันผวาทุกคนสายหน้ากันทั้งนั้น แต่มีหนุ่มหนึ่งใจถึงจริงนั้น
จริงหรือเปล่า
มาสากันช่วยแก้ เขามาคุยโข ว่าโอเค ต่อให้โคตรไอ้เค ก็ไม่แคร์
สาธุ
มันต้องอย่างนี้ครับ
ของน้องตามฉันมาจ้ะ
นี่เลยนี่เลย
ครับ
อะไร
อืม
เอา
สาพี
ทำไม
พูดไหว
อะไร
อะไร
นี่นี่
นาที
เออ
เกาะติดมึงเกาะอะไรลูกสาวกูมาเนี่ยก็ตีหัวแตก
เออเออ คืออย่างนี้จ้ะ
สาพีไปเอากระบวยมาทำไมเนี่ยฮะ
ใคร ไม่
เขาเป็นคนดีมีฝีไม้ลายมือฉันเลย
อะไร
โอเค
พาเข้ามาเป็นคนงานในบ้านนะจ๊ะ
ทำไมเล่า
มาพาไป
ดอกละคนเดียวก็ไหวอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเอามาช่วยก็ได้
ปัดปัดเช็ดถูล้างถ้วยล้างชามเนี่ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวมึงพิมพ์ไลน์คุยกันดีกว่ามั้งกูว่า
กระซิบกระซาบยัง
ชื่อทัพจ้าชื่อทัพ
ไอ้ทัพเอ้ย
เป็นเพื่อนกับไก่ทอง
เดี๋ยวมึงอยู่บ่อปลานี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ต้องดูแล้วมึงอยู่เนี่ยมึงสบายมึงกินอิ่มนอนหลับ
นอนหลับยังไง
มึงก็ดูดิหมาวิ่งเนี่ยอ้วนทุกตัวเลยสบายอยู่นี่นะ
กูไม่เอากูไม่แย่งหมาตีอ่ะ
ไหนแล้วดอกรักบุคคลที่เจ้าจะแนะนำว่าปราบจระเข้ได้
บุคคลคนนี้ชื่อว่าไกรทองขอรับ
นี
พวกไกร
กระผมไก่
่
ทองรูปงาม
ทองเองขอรับคุณพระ
พามาจากสัมภารเลย
นะ
พามาจากสัมภาร
สามพระโอ้โหมาไกลเลย
กำลัง กำลังโชว์เลยดึงแขนมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
กำลังเอาหัวเข้าปากไอ้เข้
เฮ้ยคนละอย่าง
คนละอย่างกัน
ไม่ใช่โชว์แบบนั้นแม่เมียเอ๋ยแนะนำให้เขารู้จักลูกสาวเราเพราะไกรทองจะได้เล็งเห็นรางวัลอันทรงค่า
ท่านไกรทอง ท่านจะไปปราบจระเข้น่ะไม่ได้ไปปราบเปล่าๆนะท่านจะมีสิ่งของที่ล้ำค่าที่สุดก็คือแก้วตาดวงใจของเราถ้าหากว่าท่านปราบจระเข้ได้ เราจะยกลูกสาวเราตะเภาแก้วให้เป็นของขวัญกับท่านนะจ๊ะ
อืม
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวครับ
คนกลางได้นะคนริมของกูนะ
ผมสัญญาว่าผมจะปราบมันให้ได้ขอรับ
เจ้า จงผ่านพ้นด่านอาเพศที่หลวงพ่อเพชรคุ้มภัย
สาคู
สาธุ
สารวันจงดับให้เจ้ากลับมาได้ รางวัลมีให้เตียงแห่
เจาะจงตรงใจ มากมายดีจังเพราะความหวัง คือเจ้า
ขอรับคุณพระ
จะมอบคนงามเสียให้ตามเป็นเงา
ฝากความหวังด้วยนะ
โดยที่ไม่ ต้องเฝ้า ชะแง
ท่านจงช่วยน้อง
โอ้
รอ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 
จุ๊บดูไม่หน่อยดูไม่หน่อย
รอรอ
ขอใหม่นะ
คุณพระดูแลเป็นพิเศษเลยอะไรวะ
ท่านจงช่วยน้องไกร
ลูกรักนะนะ
กูชักหมั่นไส้ซะแล้ว
ทองจงนำพาน้องขึ้นน้ำเถิดนา
เอ้กูถีบพลพระได้ไหมนะ
เรานี้ ว่าไง จงใช้ปัญญา
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้โดด
โอ๊ยคุณพระมาดิ
แม่
เฮ้ยถ้าเล่นอย่างนี้ไม่ต้องวินกูก็ได้
ดีลูก ท่านอย่า ช่วยชา น้ำแช่
ผมรับอาสา
ไปลูกไป
ต้องกล้าเสี่ยงรับรองไม่เลี่ยง
จัดการเลย
เลวใด
เอาหายท้องเอา
ท่านคือนายจ้างจงวางใจ
เอาไปไม่ต้องห่วงพี่
จะไม่เพ้อภัย ยอมแพ้
ต้องตายข้าต้อง ขอร้องสักครั้ง หากลูกท่านยังไม่ตาย
พี่ไปกับผม
จะพาขึ้นฝั่ง
เออ
ถวาย ถึงจะเป็นตาย แล้วแต่
ข้าไม่โจเล
ไปท่าน้ำหรือเปล่า
คิดเรลวน ข้าต้องทบทวนวิชา ที่วัดลิงขบ พบครูข้า
จานนะ
ทบทวนวิชา ช่วยแชร์ ไม่หายหันเหจะปราบไอ้แค่ให้เฮียนความคิด
ได้
ไม่เปลี่ยนผันแป
เดี๋ยวกูพาไป
อาจารย์เก่ง
ร
เออ